สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเด็กๆคุณครูจะมาชวนเด็กๆไปทำงานในหนังสือแบบฝึกหัดกันนะคะก่อนอื่นให้เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะเด็กๆมีทุกคนนะคะแบบฝึกหัดพัฒนา ประสบการณ์สำคัญเตรียมความพร้อมเล่มที่หกนะคะมีกันทุกคนนะคะเด็กๆอ่ะหยิบขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวเราไปทำงานพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะไปกันเลยจ้า เด็กๆคะเด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาเตรียมความพร้อมนะคะเล่มนี้ขึ้นมาเดี๋ยวนี้เราจะทำงานกันนะคะเด็กๆหยิบมาแล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ยี่สิบนะคะสองนำศูนย์เด็กๆดูที่เลขหน้าตรงนี้นะคะเด็กๆดูที่เลขหน้าตรงนี้นะคะสองนำศูนย์ อ่ะอุปกรณ์ที่เราจะใช้เพิ่มเติมวันนี้ก็คือ ตัวนี้ค่ะสีนะคะสีเราจะใช้แค่สองสีนะคะคือสีน้ำเงิน นะคะกับสี แดงค่ะเด็กๆแค่สองสีเท่านั้นนะคะเราจะใช้แค่สองสีคือสีน้ำเงินกับสีแดงวันนี้นะคะเราจะทำอะไรกัน คำสั่งนะคะลูกเขาบอกให้วงกลมล้อมรอบคำโดยแบ่งกลุ่มคำ แรกนะคะโดยแบ่งกลุ่มคำแรกโดยการวงกลมด้วยสีแดง นะคะกลุ่มแรกด้วยสีแดง กลุ่มที่สองด้วยสีน้ำเงินนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะเด็กๆในหนังสือของเด็กๆมันจะมีช่องอยู่เห็นไหมคะมีช่องอยู่แต่ละช่องนะคะมันจะมีอยู่ทั้งหมดหกช่อง แต่ละช่องจะมีคำอยู่สองคำอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูช่องแรกกันก่อนนะคะคำแรก หอ นอ อา หนา คำว่าหนา กับคำที่สองของช่องแรกก็คือ หอ มอ อา หมา นะคะคำว่าหนากับคำว่าหมา มันจะต่างกันตรงคำว่าหนาตัวกลางนี้นะคะจะเป็นนอหนูแต่คำว่าหมาจะเป็นมอหมาใช่ไหมคะเด็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแบ่งกลุ่มได้แล้วนะคะอ่ะคุณครูจะใช้คำแรกคือคำว่าหนาด้วยสีแดงนะคะเด็กๆก็ดูช่องแรกคำว่าหนานะคะสีแดงเด็กๆก็วงกลม ลงไป ใช้สีแดงวงกลมคำว่าหนาเด็กๆก็ดูซิว่าคำว่าหนาหอนอหนาอยู่ตรงไหนบ้างตรงนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็วงกลม อ่ะตรงนี้อีกหนึ่งคำเด็กๆก็วงกลมหอนออาหนาเห็นไหมคะ อ่ะอันนี้ก็หอนออาหนาเราก็ใช้สีแดงวงกลม นะคะอ่ะต่อไปอีกคำหนึ่งเมื่อกี้ที่คุณครูอ่านให้ฟังช่องนี้อีกคำหนึ่งคือคำว่า หอมออา หมาใช่ไหมคะมอม้าเมื่อกี้คุณครูใช้สีแดงวงไปแล้วทีนี้คำว่าหมากลุ่มที่สองนี่ไงลูก คุณครูจะใช้สีน้ำเงินวงกลมลงไป เห็นไหมคะ อ่ะเรามาดูซิคำว่าหมาอยู่ตรงไหนบ้าง อ่านี่ค่ะหอมอ อาหมา นะคะตรงนี้ก็หอมออาหมา คุณครูก็จะใช้สีน้ำเงินนะคะวงกลมทั้งหมดเลยนะคะ วงกลมทั้งหมดเลยอ่ะเดี๋ยวคุณครูทำให้ดูก่อนนะคะหนึ่งช่องอ่ะหอมออาหมาเราใช้สีน้ำเงินใช่ไหมลูกอ่ะเราก็จะใช้สีน้ำเงินวงกลมหอนออาหนาเราใช้สีแดงเราก็เอาสีแดงวงกลมตรงคำว่าหอนออาหนา เห็นไหมคะ อ่า นะคะเด็กๆก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่าช่องที่สองก็เหมือนกันช่องที่สองก็เหมือนกันเด็กๆคะ ก็จะมีสองคำเหมือนกันอ่ะดูคำแรก บอ อานอบานไม้โท บ้าน กับอีกคำหนึ่งของช่องที่สองนี้นะคะ ปอ อานอปานไม้โท ป้านเห็นไหมคะมันจะต่างกันตรงคำแรกคำว่าบ้านจะเป็นบอใบไม้นะคะ ส่วนคำที่สองคำว่าป้านจะเป็นปอปาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะวงคำว่าบ้านนะคะกลุ่มคำแรก คำว่าบ้านด้วยสีแดง นะคะส่วนคำว่าป้านที่ขึ้นต้นด้วยตัวปอปานี้คุณครูก็จะทำเป็นกลุ่มที่สองใช้สีน้ำเงิน อ่ะเด็กๆก็วงได้เลยนะคะอ่ะคำว่าบ้านบ้านใช้สีแดงดูซิ บ้านอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะตรงนี้วงกลม ตรงนี้ก็บ้านค่ะบอใบไม้เหมือนกันเด็กๆก็วงกลม หมดยังคะหมดแล้วอ่ะต่อไปคำว่าป้าน ปอปา อ่ะป้านอยู่ตรงไหนบ้างนี่ปออานอปานไม้โท ป้าน เราก็ใช้สีน้ำเงินวงกลมเลย อันนี้ก็เหมือนกัน ปอ อานอ ปาน ไม่โท ป้าน วงกลมเลยจ้า สีน้ำเงิน อันนี้ก็ปอ อานอ ปาน ไม่โท ป้าน เห็นไหมคะ ใช้สีน้ำเงินวงกลมเลย อ่ะ ต่อไป ช่องที่สามนะคะ ช่องที่สามก็มีจะมีสองคำเหมือนกันนะคะลูก อ่ะ คำแรก ถออุงอ ถุง คำว่าถุง ถอถุง นะคะ ส่วนคำที่สอง ลออุงอ ลุง ลอลิงนะคะ ลุง ถุงกับลุง มีสองคำเหมือนกันเลยนะคะ อ่ะ คุณครูจะใช้สีแดงวงคำว่า ถุง อ่า ต่อไปถูกต้องค่ะ สีน้ำเงินก็ต้องวงกับคำว่า ลุงนะคะ สีน้ำเงินก็ต้องมาวงคำว่าลุง เราจะใช้สีแดงวงคำว่าถุง แล้วก็จะใช้สีน้ำเงินวงคำว่าลุงนะคะ เด็กๆก็วงเลยคำว่าถุงด้วยสีแดง คำว่าลุงด้วยสีน้ำเงิน อ่ะ ต่อไป โอ้ข้างล่างนี้เป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ อ่ะ คำแรก S O N sun sun ตัวนี้แปลว่าลูกชายนะคะ กับ S U N sun sun อันนี้แปลว่าพระอาทิตย์ ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาวง sun ตัวแรกก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันก่อนนะคะ สองตัวนี้มันจะต่างกันตรงที่ว่า sun ตัวแรกจะเป็นตัว O S O N ส่วนตัน sun ตัวที่สองจะเป็นตัว U S U N sun เห็นไหมคะ ต่างกัน อ่ะ ทีนี้เรามาวง คุณครูจะใช้ sun ที่ O นี่นะคะ ด้วยสีแดง อ่ะ sun ที่มีตัว O วงด้วยสีแดง แล้วก็ sun ที่มีตัว U นะคะ S U N sun ด้วยสีน้ำเงิน เห็นไหมคะ sun ที่เป็นที่มีตัว O คุณครูใช้สีแดง แล้วก็ sun ที่มีตัว U อยู่ตรงกลาง คุณครูใช้สีน้ำเงิน เพราะฉะนั้น sun ตัวนี้ตัว O เด็กๆต้องวงด้วยสีอะไรคะ สีอะไรคะ สีแดงถูกต้อง เพราะตรงนี้เป็นตัว O สีแดง อ่ะ sun ตัวนี้ตัว U เห็นไหมคะ เด็กๆต้องวงด้วยสีน้ำเงินแบบนี้ เห็นไหมคะ ตัว U เราจะใช้สีน้ำเงินวง อ่ะ เด็กๆก็ทำไปนะคะ ดูให้ดีนะลูก ดูให้ดี ตัว O ใช้สีอะไร ตัว U ใช้สีอะไร อ่ะ คำต่อไป ช่องต่อไปนะคะ เด็กๆ C L O C K clock นาฬิกา ใช่ไหมคะ นาฬิกา คำนี้จะแปลว่านาฬิกา ต่อไปอีกคำหนึ่งก็จะอ่านออกเสียงคล้ายๆกัน C O C K clock พ่อไก่ ไก่ตัวผู้นะคะ เห็นไหมคะ ความแตกต่างของมันก็คือ คืออะไรคะลูก มีตัว L กับไม่มีตัว L ใช่ไหมคะ มีตัว L กับไม่มีตัว L อ่ะ คุณครูจะใช้คำว่า clock ที่มีตัว L ด้วยสีแดง แล้วจะใช้คำว่า clock ที่ไม่มีตัว L ด้วยสีน้ำเงิน อ่า เห็นไหมคะ มันจะมีตัว L กับไม่มีตัว L อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้มีตัว L ใช้สีอะไรคะลูก สีแดง เก่งมาก ใช้สีแดง นะคะ อันนี้ไม่มีตัว L ใช้สีน้ำเงิน ถูกต้อง อ่ะ คำนี้ก็ไม่มีตัว L เหมือนกัน เราก็ใช้สีน้ำเงินวงกลม ส่วนคำนี้มี L เราใช้สีอะไร ใครตอบได้ เราใช้สีแดงนะคะ วงกลมลงไป คำนี้ไม่มีตัว L เราก็ใช้สีน้ำเงินวงกลมลงไป คำสุดท้ายมีตัว L เห็นไหมคะ เราก็ใช้สีแดงวงลงไป อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันช่องสุดท้าย อ่ะ M O U S E mouse แปลว่าอะไรลูก เมาส์หนู ใช่ไหมคะ อ่ะ กับอีกคำหนึ่ง H O U S E house บ้าน คำว่า mouse จะเป็นข้างหน้าจะเป็นตัว M เห็นไหมคะ แต่ตัวหลังก็ O U S E จะเหมือนกับคำว่า house เลย แต่คำว่า house ตัวหน้าจะเป็นตัว H นะคะ อ่ะ คุณครูจะใช้คำว่า mouse ที่ตัวหน้าเป็นตัว M นะคะ วงด้วยสีแดง อ่ะ ส่วนคำว่า house นะคะ ที่ตัวหน้าเป็นตัว H วงด้วยสีน้ำเงิน เห็นไหมคะ mouse กับ house นะคะ M กับ H เห็นไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน ตัวนี้ขึ้นต้นด้วยตัว M เราใช้สีอะไรลูก สีนี้เลยจ้ะ สีแดงวงลงไป อ่ะ ต่อไป อันนี้ก็เหมือนกัน M O U S E mouse ขึ้นต้นด้วยตัว M เราก็ใช้สีแดงวงกลมลงไปนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวนี้ H O U S E house ขึ้นต้นด้วยตัว H เราใช้สีอะไรวงคะลูก สีน้ำเงิน ถูกต้อง อ้าว สีน้ำเงินวงไปเลยจ้า อ่ะ ต่อไป H O U S E house ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ ตัว H ถูกต้องค่ะ เราต้องใช้สีน้ำเงินนะคะ เราต้องใช้สีน้ำเงินวงลงไป อ่ะ พอเสร็จแล้ว อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือดินสอนะคะ พอเด็กๆวงเสร็จแล้ว เขียนชื่อค่ะลูก เด็กชาย เด็กหญิงอะไร เขียนชื่อนามสกุล แล้วก็ตามด้วยชั้น ออ่างจุดเลขสามทับห้า คุณครูอยู่ห้องห้า คุณครูก็เขียนสามทับห้า แต่เด็กๆอยู่ห้องหนึ่งห้องสาม ห้องหนึ่งห้องสองห้องสาม เด็กๆก็เขียนห้องของตัวเองนะคะ อ่ะ เด็กๆคะ เห็นไหมคะ มันไม่ยากเลย แต่ละช่องจะมีคำอยู่สองคำ ให้เด็กๆแยกแบบสีของแต่ละคำ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านทบทวนคำกันอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ หอ นออาหนา อ่านตามคุณครูเลย อ่ะ คำที่สอง หอ มออา หมา อ่า ต่อไป บอ อานอ บาน ไม้โท บ้าน อ่ะ ต่อไปค่ะ ไม่ใช่บอใบไม้แล้วนะคะ เป็นปอปลาแล้ว ปอ อานอ ปาน ไม้โท ป้าน อ่ะ ต่อไปค่ะ ทอ อุ งอ ถุง ถอถุงสระอุงองู เราอ่านว่าทออุงอถุง อ่ะ ต่อไป ลอ ลอลิงนะคะ สระอุงองู ลอ อุ งอ ลุง อ่ะ คำต่อไปภาษาอังกฤษนะจ๊ะ S O N sun ลูกชายนะคะ อ่ะ ต่อไป S U N sun พระอาทิตย์ อ่า ต่อไปค่ะ C L O C K clock นาฬิกา อ่า อีกคำหนึ่งอ่านคล้ายๆกัน C O C K clock พ่อไก่หรือไก่ตัวผู้นั่นแหละค่ะลูก อ่ะ ต่อไป M O U S E mouse mouse แปลว่าอะไรลูก เมาส์แปลว่าหนูนะคะ อ่ะ อีกคำหนึ่งคำสุดท้าย H O U S E house บ้าน อ่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ อ่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูต้องไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายกันก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ